สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพามาเบิ่ง ทุเรียนสามเดือนกว่า กำลัง ปลงยอด จากการที่เฮาได้ทดลอง ใส่ ขี้งัวกับขี้แกบ แล้วก็ได้เอาฟางที่เฮาอัน ที่เฮาอันเฮ็ดเป็นมัดไว้แต่ว่ามันเริ่มสิเปื่อยเลยเอามาใส่ กะ รู้สึกว่ามันดีขึ้น แตกยอด แสดงว่าหากเดินแสดงว่าเพิ่นมักแบบนี้ อันนี้กะ ขี้งัวมัก ใส่ที่ห่างๆ ฝนบ่ตกแนวนี่ก็หดน้ำ มือเว้นมือพี่น้อง อันนี้สิว่าเฮาปรุงดินให้ทุเรียนก็ได้แต่กี้กะ เพิ่นว่าให้ปรุงดินก่อนปลูกเนาะพี่น้อง แต่ว่าก็คิดว่าสิไปหาอีหยังมาปรุงหั่นนะ เพราะว่าเฮาปลูกกะ บ่น้อยต้นปานใด บัดเทื่อนี้ มาพิจารณาเบิ่งแบบนี้เขาก็เอิ้นปรุงดินคือกันได้เนาะพี่น้อง เฮาเอาอินทรีย์วัตถุมาใส่หั่นนะ และกานี่สังเกตเบิ่งนี่มันสิมีคือกันกับปวกนะพี่น้อง มันมากินเฟื่องกินใบไม้ที่เฮาเอามาใส่ ต้นใดมันมีแบบนี้นั่น คือจังว่ามัน มันงามกว่าหมู่หั่นนะพี่น้อง นี่สังเกตเบิ่งเลาะเบิ่งหลายโพนแหละบ่ค่อยมีดอก สิมีอยู่อันแถวนี่แหละมีอันเป็นคือปวก ต้นนี่ก็มีก็งามคือกันนี่ พี่น้องมันมาหากิน มาย่อยใบไม้ให้เฮา แต่ว่าเคลียหาบ่เห็นนะพี่น้อง คือว่ามันอยู่ในขี้ดินบ่ แต่ว่ามันเป็นผลดีกับต้นทุเรียนของเฮานะพี่น้อง ต้นทุเรียน ใบเขียวแล้วก็แตกยอด ทั้งๆที่อันต้นอื่นๆกะ ใส่ปุ๋ยกะเฮ็ดคือกันอยู่แต่ว่ากะบ่เขียวงามคือ คือต้นซุ่มอันมีอัน มีคือกันกับปวกจังซี่นะพี่น้อง ใส่อินทรีย์วัตถุใส่ขี้งัวใส่ ใบไม้ใบซ้ำสา แล้วก็ใส่ขี้แกบเพิ่มเข้าไปนำเพราะว่ามันเป็นดินทรายนะพี่น้อง เพิ่มขี้แกบเข้าไปนำห้อย ห้อยใส่เทื่อละหน่อยกะว่ามันยุบมันอันนั้นแล้วก็ใส่ ขี้งัวกะ ขี้งัวนี่ก็ใส่ใส่อยู่เรื่อย นี่สังเกตเบิ่งมันเป็นจังซี่แหละ ทุเรียนมันงาม แล้วก็โพนมันนี่ก็ต้องให้มันสโลปน้ำเนาะพี่น้อง บ่ให้น้ำมันขัง นี่ก็อาจสิเป็นการปรุงดินก็ได้ได้พี่น้องนี่ คือว่าเฮาปรุงดินแบบนี้มันก็สิถูกอยู่บ่จัก เพราะว่าผลตอบรับมันนั่น มันดีหั่นนะพี่น้องนี่ ทุเรียนมันใบเขียวแล้วก็บ่ค่อยอันใบแห้ง ต้นอื่นๆก็สิลองเฮ็ดแบบเดียวกันนี่ล่ะพี่น้อง สิเอา อันอินทรีย์วัตถุมาใส่คือขี้งัวหมักกับ ใบซ้ำสาหมักจังสิกับขี้แกบ โพ่นใดมันแข็งมันแน่นแห้งเฮากะ ขุดพรวนให้เพิ่นซะก่อนให้หากเพิ่นเดินง่ายๆหั่นนะพี่น้อง แล้วก็เอาเฟืองเน่าที่เฮาอันอัดไว้แต่อันปีกายนี่เอามาใส่ รักษาความอันซุ่มซื่นน้ำ ว่าถึงสิเป็นหนาฝนมันกะ ฝนถิ่มส่วงฝนบ่ค่อยตก แต่ว่าเฮากะบ่เอาใส่เก้าไก่เหงามันแห้งนะพี่น้องเฮากะใส่ห่างๆเหงามันแน่กะบ่เป็นหยังดอก เดี๋ยวนี้ทุเรียนเพิ่นกำลังกะอันปรับตัว กำลัง ฟื้นหั้นนะพี่น้อง ที่แรกกะโอ้ยคิดอยู่ว่ามันสิรอดอยู่บ่น้อแฮงปลูกหลายงวดนี่ ปลูกร้อยกว่าต้นนะพี่น้อง อันนี้ก็ยอดแห้ง เป็นการทูบก็ตัดออก เพิ่นว่าให้เลือกฉีดยากับตัดถิ่ม อันนี้ก็เลือกตัดถิ่มนะพี่น้อง แล้วก็ฉีดยาน้ำอยู่ยาเชื้อรานะยากันเชื้อรา นี่ก็ใส่คือกันขี้งัว ใส่ขี้งัว แต่ว่าเฮาหมักซะก่อนคันแม่นว่าบ่หมักก็ได้แต่ว่าเฮาเอาตากแดดไว้ให้มันแห้งนะพี่น้องเฮาเอามาใส่ ใส่ฟางใส่เออใส่เฟือง แล้วก็เติมดินทรายใส่เบ้ามันคันเบ้ามันยุบ ก็ดูแลจังซี่ล่ะพี่น้อง ดูแลแบบ เฮ็ดไปนำซ่อมไปนำนะพี่น้อง แบบอันชาวบ้านเฮาธรรมดาบ่มีความรู้นี่ล่ะ มื้อนี้ก็ พาพี่น้องมาส้มซ้ำนี่เด้อค่ะก็คือสรุปว่า นี่ล่ะคือการปรุงดินให้ทุเรียนนะพี่น้อง เติมอินทรีย์วัตถุ แล้วก็มันถ้าดินแข็งเฮาก็พรวนน้ำถ้ามันบ่แข็งแล้วก็แล้วเฮาก็ปาให้มันซึมลง แล้วก็ ประเมินไปว่าเฮาเฮ็ดแบบนี้ ทุเรียนเฮามันอาการดีบ่จังซี่นะพี่น้อง อันนี้เฮ็ดแล้วมันอาการดีก็เลยมาเว้า สู่พี่สู่น้องฟังเทคนิคเล็กๆน้อยๆเนาะค่ะพี่น้อง อยากให้ประสบความสำเร็จกันเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะพี่น้อง ปลูกแล้วก็ให้ได้รับ ผลตอบแทนคืนมานะพี่น้องเหงื่อแห้งของเฮา ทึนห้อนของเฮาลงไปก็อยากให้ ได้กันเบิดสุคนนะพี่น้อง มื้อนี้ก็เอามาฝากไว้ซ้ำนี่เด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆสำหรับการรับชมค่ะ มีหยังเพิ่มเติมกะจังสิมาบอกมากล่าวกันอีกค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ